พา
บ้านช่วยเจ๊
กันดูแขกหน่อยเด้อพากันดูแขกเด้ออะไรเหมือนมากพี่ปอทำออกมากำลังกาย
อะไรนะ
ใครนะคะคุณลุงไม่อยู่เห็นอยู่แวบๆเออพี่หอมขอบคุณพี่หอมนะคะขอบคุณเออ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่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 
มันดีขึ้น
อ๋อ
โอ้ยนิดเดียวเองก็นึกว่ามันไม่เยอะเนาะก็เลยไม่จ้าง รู้วิธีจ้างซะก็เสร็จเรื่องพรุ่งนี้ก็ให้คุณผู้บ่าวบ้านแหลมไป
ไปทานข้าวคะขอบคุณมากมากเลยมาให้กำลังใจน้องอีกแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ ให้รับ
เลยอ่ะที่ใส่กางเกงขาสั้นใส่ใส่เสื้อตัวเล็กๆอ่ะเหมือนเด็กวัยรุ่นสิบสี่สิบห้าเขาแต่งกันอ่ะ
ข้างหลังสิบห้าข้างหน้าห้าสิบ
แม่จันอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย แม่จันตั้งใหม่แล้วยัง
แขนงมันมาเข้ามาขายกำละสามสิบบาทเอามาแกงคืออร่อย
ไม่ต้องลบคลิปนะครับอภิสิทธิ์บอก
จริง
เลยอ่ะ
สวยม
เป็นคนละคน
แม่จันเหรอ
าก
ใช
แม่จัน่
ใช่ไหม
จันกรัดโพ
คืนนี้แล้วอ้าวแม่เปลี่ยนใหม่ มือเลย พรุ่งนี้จะไปกับผู้บ่าวบ่ล่ะ
ไปไหนล่ะ โอ้ย ไม่ดูสังขารก็อย่างนี้แหละ
ไม่ดูสังขารล่าสุด มาหน่อยเร็วพี่ทำเอกสารอยู่ไม่มีคนคุยกับแขกโอเค
ไม่มีคุยกับแขก ไอ้อะ
มาหน่อยเร็วพี่ทำเอกสารอยู่ไม่มีคนคุยกับแขกโอเค
ไม่มีคุยกับแขก ไอ้อะ
ได้อยู่เท่ากับแปลว่าได้อยู่แปลว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รับอีกแล้วขำข
ถึงโรงงานยังเจ๊ผ่องอยู่ไหนอ่ะเจ๊ผ่องอยู่ไหนเจ๊ผ่องอยู่ไหน
เจ๊
ำไม่ร
พองเฮูลโล
้
พอคิดอะไรแปลกๆแผลงๆได้ดี
บอกให้
อ้าว
บอกให้ออกกำลัง
ไปไหนอ่ะ
เพื่อนๆของเรามาแล้วสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมาเป็นหน้าด่านให้หน่อยแล้วมาเป็นหน้าม้าให้หน่อยจ้า ทักทักทักเจ๊ปอทักทักคุณ
ไปทานข้าวคะขอบคุณมากมากเลยมาให้กำลังใจน้องอีกแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ ให้รับใครใครใคร
เจ๊พอง
มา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 
โอเค โอเค take care yourself
โอ้ภาษาอังกฤษกับมา
ภาษาอังกฤษก็มาแล้วหนึ่ง
อยู่ทางมากขึ้น
เลยอ่ะที่ใส่กางเกงขาสั้นใส่ใส่เสื้อตัวเล็กๆอ่ะเหมือนเด็กวัยรุ่นสิบสี่สิบห้าเขาแต่งกันอ่ะ
ข้างหลังสิบห้าข้างหน้าห้าสิบ ไป ไปอีกแล้ว แบบว่า
ไปแล้วเหรอ
แบบว่าสตาฟไปมิกเลย
สุธามา นี่เลยสุธามาน่ะ เด็ก ฝั่ง
มาดันเพจใหม่
อ๋อ เพจอะไรละพี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ก็พี่ก็ไม่รู้หรอกนะเพจอะ
บ้านนา
หลับ สู้ๆครับครู คิงเครื่องปิ้นอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดเลยเนาะทุกคนน่ารักมาก เฮ้ย
ค่ะ
โอ้
ใครจะปัง
เจ๊
สู้ดารณีล่ะ
เจ๊
ทำอะไรมาสาวปห้าไปออกกำลังกายไง
ปห้าก็ สาวปห้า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 
เอ อสาวปห้าห้าห้า ค่ะวันนี้จะมาบอกฝันดีทุกคนนะคะ แค่นี้ แหละพอ โอปอก็จะไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนตอนเนี้ย
มันไลฟ์อะไรตอนนี้ แต่งงานสไตล์นี้อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่
หนูกินนะหนูกินกับน้ำพริกกับผักดองกับ กับอะไรนะอีกอย่าง
พี่ติ๋ม พี่ปอจากเพื่อนพี่ติ๋มเนี่ยนะ
กับแกงเห็ดแกง ทัก ทักน้องทักร้องนางคนงามร้องนางคนงาม
อีกอยู่สิบแผ่น
อันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านเหรอเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเหรอครู
อยู่โรงเรียนก็ตอนนั่งทำทั้งวันเราตอนครูฝนแล้วคุณลุงก็นั่งทำพิมพ์ไปจะพิมพ์คำว่า
รับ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  รับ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 
โอเคค่ะ
โอ้ วันนี้วันนี้ขึ้น
สวัสด
ร้อยสามสิบสามผลไม้
ี
โอ้เยอะ มาก
เมื่อคืนนี้ไม่ได้
เพื่อนๆของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมาเป็นหน้าด่านให้หน่อยแล้วมาเป็นหน้าม้าให้หน่อยจ้า ทักทักทักเจ๊ปอทักทักคุณ
เหนื่อยนอนเฉยๆเลยนะ
ไม่รู้มันอยู่ดีๆมันปวดหลังแหมปวดข้างในแหม
เมื่อวานคุณเต้นเยอะไส้คุณออกมาพุงคุณออกมาหมด มันขย้อนแหง ฟ้าแหงฟ้าแหงสวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะทุกคนรีบมากเลยค่ะ รีบมากรีบไอ้ขับรถดีนะขับรถดีนะรถเยอะนะตอนกลางคืนน่ะ
ไม่ไปหาเดินเดินหลาย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จกลับค่ำกลับมาหกโมงแล้ว
อยา
มาถึงมาอาบน้ำ
กกินข้าวจี่ไหม อยากกินข้าวจี่ก็ยายติ๋มไหม
เอาโฆษณาให้จบสองรอบเลย
อ่าก็ก็ก็เราเรายัง
ไม่ต้องเปิดตาหรอกคุณลุงจะพาลงห้างแล้วคุณลุงจะกลับบ้าน เดี๋ยวจะไป
เอา
บันทึกข้างล่างเดี๋ยวไปนั่งดูเจ๊ของเดี๋ยวไปทำเพิ่มอันนี้มันยังไม่เสร็จอยู่เลย ว้าวกันไปก่อนเลยว้าวกันไปก่อน เปลี่ยน
ไม่ผ่านข้อสองไง ตอนนี้มาเรามา ทีแรกพี่ก็มาไล่ไล่ทีนี้มันก็ขึ้นหกหมื่นหกหมื่น
คุณลุงเห็นแล้วมาชวนเจ๊ปอขึ้นมาหน่อย
แป๊บ แป๊บแป๊บ
ชวนเจ๊ปอเจ๊ดา
จบตั้งหลาย
ยังไม่ตรวจร่างกาย
ที
ยังไม่ได้ตรวจร่างบ้านเลยวันเนี้ย
นั่นแหละที่ปอ
เหนื่อย มาก สิ่งสำคัญถ้าเราใส่เสียงเพลงไม่ค่อย ไม่ค่อยใครกล้าใช้หรอก
ยังไม่เขียวเพราะว่านาทีพี่ลดไง
อ๋อ
เพราะวันนี้พี่ไม่ได้ไลฟ์ไงพี่ไม่ได้ไลฟ์พี่ไปช่วยงานบวชเขาพี่ก็เลยไม่ได้
ข้อสองผ่าน ยัง
<laughs> นางเสือสาว
จุธามาว่าสวัสดีครูฝนค่ะอืม
สาวปอห้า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 เก็บขา
อ๋อ ไปทำอะไรมาถึงปวดหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็หัวเราะ
ออกกำลังกายเยอะไหม
ได้คนก็เปิดนั่นเด้ เปิดเครื่องคอมไว้ในในบ้านทีเดียวทีแรกว่าจะ ว่าจะชาร์จแบตโทรศัพท์
ล้อก็ฟันล้อ อยากหัวงอกก็หัวงอก อยากเต้น
ใช่ช่องเรามันหลากหลายไง
อยากร้อง ก็ร้อง
อภิสิทธิ์บอกทำไปเรื่อยมันก็เขียวพี่
อ๋อ จ้ะจ้ะ
เชื่ออภิสิทธิ์
เชื่อพี่สิทธิ์สิทธิ์ขึ้นมาอธิบายความหน่อยสิ
ค่ะวันนี้จะมาบอกฝันดีทุกคนนะคะ แค่นี้ แหละพอ
มะม่วงแช่อิ่มที่บ้านคุณสะใภ้มา ไป สิพาลงหานแล้วจะไปเฮ็ดงานต่อ
เลิก แล้วค่ะ
เอาเหรอ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เป็นไงล่ะร้องเพลงจบมันไม่เห็นมี
แล้วของน้องโอปอโฆษณาเข้าหรือยังอ่ะ
แต่เครื่องของพี่เพชรเห็นเห็นโฆษณาแล้วก็ดูจบสองรอบ ดูโฆษณาจบด้วยสองรอบ
อันนั้นไว้ครูฝนได้อะไรกินครับว่าจะแกงเผ็ด แต่ยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่าหุงข้าวไว้ก่อนยังไม่ได้ทำเลย
แดงๆทั้งข้างบน